สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับเซลล์เสมแล้วก็เซลล์ปุกกี้ นะฮะที่อีซูซุอึ้งวันไต่สาขานครปฐมครับผม วันนี้มีรถสวยๆให้ชมอีกแล้วครับ ในช่องของเสมแล้วก็ปุกกี้อีซูซุนะครับผม ทางนี้เลยครับ วันนี้เป็น มิวเอ็ก นะครับ มิวเอ็ก ตัว 1.9 อิลิแกน ใช่ไหมครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเซลล์ปุกกี้
1,399,000 บาทค่ะ
1399ครับคือราคาปัจจุบันนะครับผม สีเทา นะฮะไม่ค่อยได้เจอนะสีนี้
ไม่ค่อยได้เจอ
นะฮะ Elegant สีเทาครับ Elegant มีหลายสีมากนะฮะ มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีแดง
สีแดง
แดง น้ำเงิน ดำ บรอนซ์เงิน เทา แล้วก็ขาวมุก
ครบแล้วเนาะ
ครบแล้วค่ะ
นะฮะก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ ก็คันนี้เป็นรถ FC จากกระทุ่มแบนนี่เองครับใกล้ๆโชว์รูมเรานะครับผม ลูกค้าไว้ใจให้เสมและปุกกี้ดูแลให้ครับผม หน้าเดิมๆของเขาก็เป็นหน้าท็อปอยู่แล้วครับนะ เป็นหน้าตัวท็อปแล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้า2จุดนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกฟิล์มเป็นฟิล์มเขียวใสนะครับ ไฮคูล
ใส่มา
นะฮะใสมากครับ ก็ข้อดีของฟิล์มเขียวก็คือจะ ฟิล์มเขียวใสคือ มันจะ มองเห็นได้ชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะฮะ แล้วก็เพิ่มความสวยให้กับตัวรถครับผม ในห้องโดยสารก็จะมองเห็นด้วยนะครับ ล้อยางของคันนี้ เคยใส่แล้วคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เคยใส่ใน มิวเอ็ก ตัวเริ่มต้น
Active ใช่
ใช่ครับ ก็เป็นตัวเลนโซ่ จากเกอร์เวนตุส
ใช่ค่ะ
นะฮะขนาด20 นิ้วนะตัวนี้ 20 นิ้วนะยาง265
ใช่
50 20นะครับ ก็ สวยๆนะฮะเต็มๆต้องบอกว่าเต็มๆนะฮะ พร้อมด้วยคิ้วล้อนะครับสีดำด้านนะ เพิ่มความสวยให้กับตัวรถนะฮะ ตัวคิ้วล้อนะ คันนี้โหลดจัดทรงด้วยนะฮะ จัดทรงด้วยโช้ค Profender นะฮะ คู่หน้าจะเป็น Queen Series นะครับ ปรับ 16 ระดับนะครับคู่หลังจะเป็น Piggyback นะครับแล้วก็มี Sub Tank นะฮะติดมากับตัวโช้คเลยนะครับ ปรับ 8 ระดับนะข้างหลังนะ เขาปรับค่ากลางไว้ข้างหน้าปรับ 8 ข้างหลังปรับ 4 นะฮะ ก็ทรงอยู่ที่หน้า 2 นิ้วครึ่งนะครับหลัง 2 นิ้วครึ่งนะฮะเพราะว่า จริงๆเนี่ยสปริงของ Profender เนี่ยมันจะได้แค่2นิ้วครับแต่เราเอาฐานรองสปริงออกมันก็จะลงไปอีกเกือบครึ่งนิ้วฮะก็ตีว่าเป็นหลัง2นิ้วครึ่งนะแล้วหน้าเราก็ลง2นิ้วครึ่งเป็นหน้าหลังเท่ากันนะฮะ
ลืมบอกยางเหรอคะ
บอกแล้ว
อ๋อ
265 50 20 นะครับโตโย
อ่า
ST3 นะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะ ด้านท้ายมีเพิ่มเติมนะฮะ ตัวนี้เลย คาดเอวหลังครับนะฮะ ชิ้นเดียวนะฮะแบบมีไฟนะฮะ ไม่ใช่สายสเกิร์ตนะครับแต่ว่าคาดเอวตัวนี้ ก็เพิ่มความสวยให้กับด้านท้ายนะฮะแล้วก็เวลาเหยียบเบรกเนี่ยไฟตรงคำว่า MU-X Sport เนี่ยก็จะขึ้นมา ด้วยครับผมไม่ test ให้ดูนะฮะให้ดูโช้คหน่อยครับ โช้คคู่หลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น Piggyback Sub Tank นะครับ ปรับ8ระดับนะฮะแต่เราปรับไว้เบอร์4นะ คันนี้มีท่อด้วยนะครับท่อทั้งเส้นนะครับ ของเม้งซังนะครับแต่ว่ามีหม้อพักด้วยนะลูกค้าเลเซอร์ชื่อนะครับเป็นชื่อลูกนะฮะน้องสตังนะครับผมเป็นไทเทเนียมแท้ 100% แบบนี้นะครับผม เสียงทุ้มๆเพราะๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในของรุ่น Elegant นะครับผม เบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ คนนั่งก็เป็นปรับมืออยู่นะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับหุ้มหนังนะ จอ 9 นิ้วครับผม Air Auto นะครับ ออปชั่นมาครบๆครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยสำหรับภายในนะแล้วก็เราใส่ชุดพรมกระดุมเข้ารูปทั้งคันให้นะครับ ในส่วนของเบาะแถวที่2นะครับ ข้อดีของตัว Elegant หรือว่า Ultimate ก็จะมีช่องชาร์จไฟแบบ220 โวลต์ครับ15 วัตต์นะ ก็คือเราชาร์จโทรศัพท์ที่บ้านเต็มเร็วยังไงก็ชาร์จบนนี้ก็เต็มเร็วอย่างนั้นเลยครับผม นะฮะ รวดเร็วทันใจ ด้านหลังก็เป็นโช้คหลังไฟฟ้าเรียบร้อยนะสำหรับตัว Elegant นะครับ ก็ มีโช้คเดิมคืนให้ลูกค้านะครับ ทั้ง4ต้นนะครับแล้วก็สปริงเดิม สำหรับสปริงคู่หน้านะครับ สปริงหน้าสปริงหลังเลยไม่ใช่คู่หน้าอย่างเดียวครับ ก็คันนี้นะครับ Elegant ไม่ต้องแต่งเยอะครับแต่งแบบที่เห็นฮะใส่แม็ก จัดทรงนะฮะใส่คิ้วล้อ แล้วก็โช้ค Profender แค่นี้ครับจบเลยนะฮะ ข้อดีของ Elegant คืออย่างนี้ครับก็คือออปชั่นเข้ามาครบๆอยู่แล้วครับ คันนี้ลูกค้าดาวเยอะนะฮะดาวประมาณ 400,000 นะ ก็ รถเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งมอบเร็วๆนี้ครับประมาณวันที่ 21 เราก็จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผม ใครชอบแบบนี้นะฮะ เน้นของแต่งพรีเมียมไปเลยฮะไม่ว่าจะเป็นล้อยางนะครับแล้วก็โช้คนะฮะเลือกดีๆได้เลย feeling การขับขี่ของตัว Profender Queen Series บอกได้เลยครับว่าดีแน่นอนครับเซตนี้นะฮะสำหรับรถ PPV รถ 7 ที่นั่งนะฮะ ลงตัวที่สุดแล้วครับราคาไม่แรงด้วย แต่ว่าถ้าต้องการดีกว่านี้ครับเสมจัดให้ได้ครับก็จะมีชุดที่ราคาเพิ่มขึ้นไปอีกเซตนี้นะฮะสำหรับตัวชุดโช้คนะอยู่ประมาณ 47,000 บาทนะครับผมนะฮะใครสนใจ Elegant นะครับ แต่งแบบนี้แต่งไม่เยอะนะครับ ใช้งบประมาณไม่เยอะด้วยผมบอกได้เลยคันนี้แสนกว่าบาทจบได้นะฮะสำหรับดาวเริ่มต้นนะ ประมาณแสนกว่าบาทจบได้ฮะเสมทำให้นะครับผมสนใจทักเข้ามาคุยกันครับใต้คลิปนี้มีเบอร์โทรศัพท์มีลิงก์ line มีลิงก์เพจนะสะดวกช่องทางไหนติดต่อเสมเข้ามาครับผม รอแต่งรถสวยๆให้กับ FC นะฮะ หรือว่าทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปอยู่นะฮะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับมีรถสวยๆให้ชมตลอดนะฮะ มีให้ชมตลอดแน่นอนครับติดตามไว้ครับผมวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ